ราศีกันเนี่ยก็เป็นราศีที่พระเสาร์เข้าอีกหนึ่งราศีนะครับดาวเสาร์เข้าเนี่ย
โอ้เสาร์นี่เข้าเยอะนะคะปีหน้านี้
มีแค่มีแค่สองก็คือเจ้าภาพหลักก็คือมีนแล้วก็เจ้าภาพร่วมก็คือกันจะเห็นว่าปีหกแปดเนี่ยมันมีเรื่องราวเหล่านี้คือหกเจ็ดไม่มีนะหกเจ็ดเนี่ยดาวเสาร์ไม่ย้ายดาวราหูไม่ย้าย
นิ่งกันหมด
อ่านิ่งๆแต่หกแปดพอมันขยับปุ๊บเนี่ยมันก็เลยส่งเอฟเฟกต์กระจายราศีรุ่นราศีนี้โดนไปหมดนะครับนั้นคนที่เกิดในในราศีกันเนี่ยหนึ่งก็คือว่างานหนักแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณดูทรงในปีหกแปดได้เลยนะครับว่าปีนี้เนี่ย สิ่งที่เราเคยทำสมมุติว่าทำอยู่ สองสาม อย่างเนี่ยมันอาจจะกลายเป็น หกเจ็ด อย่าง
อืม
นะครับดังนั้น ข้อดีมีทั้งดีและเสียแหละครับดีก็คือแน่นอนคนที่ทำมากได้มากอาชีพเซลล์การขายที่ได้เงินจากส่วนแบ่งคอมมิชชั่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาเจอดวงดาวพวกนี้โอ้โหจะแบบ happy เลยได้
แฮปปี้
โอ ที ได้อะไรเงี้ยนะ
คืองานเยอะเงินเขาเยอะตามไปด้วยค่ะ
ใช่นะครับส่วนส่วนคนอื่นก็ให้มองมีความมั่นคงนะครับในในในหน้าที่การงานของเรา
ค่ะ
นะครับไอ้ประเภทแบบอยู่ดีปิดโรงงานอะไรเงี้ยผมว่าราศีกันจะไม่โดนนะ
อื
นะครับถึงปิดไปคุณก็จะไปได้อย่างอื่น
ม ทดแทน
ที่ที่ทดแทนเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใช้ความต่อสู้ขยันอดทนหน่อยนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโอกาสหรืออะไรใหม่ๆมันมีให้เราทำให้เราทดลองหลายอย่าง
ค่ะ
นะครับแล้วสุดท้าย เราอาจจะเจอสิ่งที่มันแบบเฮ้ยฉันถนัดใช่แล้วมองว่าอันเนี้ยเหมาะกับเรานะแล้วมันก็จะต่อยอดในอนาคตที่ดีตามมานะครับดังนั้น
ค่ะ อื มค่ะ
กันเนี่ยเรื่องงาน จะเรียกว่าเตือนก็ไม่ได้แต่ว่างานจะหนักขึ้น
ให้กำลังใจกันละกันสู้
อ่านะครับ เงิน ก็อันนี้เสี่ยงก็ไม่ค่อยแนะนำแหละจะไม่เหมือนราศีสิงห์
ๆค่ะ
นะครับเพราะว่า
มีเก็บไว้ดีกว่าไหมคะ
มีมี โดนโกงแน่นอน
โอ
นะครับ
้
หรือประเภทแบบ เป็น เอ ไอ โทรมาอะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับ
อาค่ะๆๆ
จะรับสายจะกดลิงก์อะไรเนี่ยราศีกันต้องระวังคุณเป็นราศีที่ มีความเสี่ยงในการเสียเงินกับเรื่องที่ไม่ควรเสีย
อืมคือจะตรงข้ามกับเมื่อสักครู่เลยนะคะที่อันนั้นน่ะคือเขากล้าเสี่ยงแล้วเขาจะได้ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าพอมาที่กันเนี่ยคุณผู้ชมต้องระวังตัวเพราะว่ามันจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจจะคาดไม่ถึงดีกว่าเราอาจจะดูข่าวทุกวันเลยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่เฮ้ยสุดท้ายมันมาเกิดกับเราก็อาจจะเกิดขึ้นได้คือมีเกณฑ์เสี่ยงจะเสีย
คือต้อง เพราะไอ้เรื่องพวกนี้มันมักจะเกิดกับคนที่เราไว้ใจเนี่ย
โอ้ค่ะ
ถูกไหมคนจะโกงกันอ่ะอ่าดังนั้นเนี่ย
อืม
ใครราศีกันเนี่ยคือบางทีเราชอบคิดว่าโจรมันจะหน้าตาแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่บางทีมันมาในรูปแบบแบบ
มิตรสนิท
เพื่อนสนิทเนี่ย
อืม
favorite ในใน LINE friend ของเราเนี่ย
ค่ะต้องระวังไว้มากๆเลย
<laughs> ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย เขาต้องระวังแล้วเนี่ย
ค่ะ
พูดเพื่อให้สติไม่ให้ระแวงนะ
ค่ะค่ะ
คือคนเราเนี่ยบางทีจะแยกสติกับระแวงออกจากกันนะคือคือถ้าระแวงมันเป็นประสาทนะ
อย่าไปนอยอย่าไปนอย
เอออย่าไปนอย นะครับคือ กันเนี่ยมีสติในชีวิตจะอะไรก็เออคิดดีๆก่อนมันถ้าถ้าผมเชื่อว่าอะไรที่เราระวังเนี่ยมันไม่ค่อยโดน
ค่ะ
อะไรที่เราไม่ไม่ได้คิดถึงอ่ะ มันโดนโดนแน่นอนนะครับ
อ่าคือไว้วางใจอะไรง่ายเกินไปเพราะฉะนั้นก็มีสติมากขึ้นแล้วก็ก่อนจะเอางี้ก่อนจะควักก่อนจะโอนก่อนจะลงทุนนะคะชาวกันก็คิดดีๆก่อนนะคะอ่ะสำหรับชาวกันก็ประมาณนี้ไปต่อที่ราศีต่อไปกันเลยค่ะ
ใช่ ครับต่อไปคือราศีตุลนะครับ ราศีตุลเนี่ยเป็นวงรอบแห่งความก้าวหน้าในชีวิต
โอ้
นะครับคือตุลเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงกราฟเหมือนแบบชีพจรอ่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ค่ะโชคดีที่มันยังไม่อย่างนี้นะมันยังมีขึ้นบ้าง
อ่ายัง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 ไม่เรียบอ่านะครับแต่ว่า หลังจากปีหกแปดไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าตัวเราเองอ่ะจะพยากรณ์ชีวิตได้ดีขึ้น
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยบางทีไม่ต้องไปหาหมอดูเราอาจจะพยากรณ์ชีวิตตัวเองไม่ถูกนะไอ้ที่ทำอยู่มันจะมั่นคงไหมไอ้ที่ลงทุนไปแล้วเมื่อไหร่มันจะดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวขายได้เดี๋ยวขายไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือความรักที่เข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี
มันจะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าพอหลังจากปีหกแปดเนี่ย เฮ้ยกราฟราศีตุลเนี่ยจะค่อยๆ พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
อันนี้หมอมาถึงหลังจากปีก็คือผ่านหกแปดไปเหรอคะหรือว่าภายใน
พอไปเริ่มเริ่มเริ่มที่หกแปดเลย
อ่าภายในหกแปดนี้นะ
นะ คือหกแปดเนี่ยเป็นขาขึ้น
อ่าแล้วก็จะดีขึ้นอีก
มันก็ แล้วมันก็จะดีหกเก้า
โอ้
เจ็ดศูนย์เจ็ดอะไรเงี้ย คือคือตุลเนี่ยก็จะเรียกว่าดวงดาวที่ดีเนี่ย
ไต่ระดับไปแล้วอืมไม่ต้องห่วงมากไม่ต้องห่วงมาก
อ่าขึ้นขึ้นไป นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นวงรอบที่ดีของชีวิต มันเหมือนดวงดาวมันทำให้เรื่องจิตใจเรื่องสำคัญ
ค่ะ
นะครับเหมือนยิ่งใครที่แบบเป็นโรคซึมเศร้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคุณยิ่งต้องระวังนะหรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกต้องระวังนะครับแต่ว่าพอเข้าไปสู่ครึ่งปีหลังเนี่ยโอ้โหพิจิกนี่
ค่ะ
น่าจะติดอันดับ
ท็อปเลยเหรอ
คนรวยของครึ่งปีหลัง